สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ทางเต็นท์ยีนออโต้คาร์อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพามาพบกับเจ้า Mitsubishi Triton cab 2.5 Plus นะฮะตัวนี้เป็นตัวท็อปด้วยนะครับของตัว cab นะฮะ ตัวนี้ก็ถ้าเกิดออกห้างนี่ก็ 700,000 กว่าบาทกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ทางร้านเราขายเพียงแค่ 439,000 บาทเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ มาครับ เดี๋ยวเราจะพาชมรอบคันกัน อันนี้ก็สวยกริบเลยนะครับ สีรอบคัน ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะฮะคันนี้ ได้สภาพแบบกริบๆแบบนี้กันเลย ช่วงท้ายก็สวยๆแบบนี้เลยครับ ไม่มีรอยถลอกอะไรทั้งสิ้น ก็ทรงก็สวยกันเลยทีเดียว ไงครับคันนี้รอบคันสวยกริบๆอย่างที่บอกครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านในรถกัน คอนโซลสวยๆไม่มีรอยพร้อมกับจอแสดงผล Android พวงมาลัย multifunction สวย ไมล์น้อยเพียงแค่ 64,000 เท่านั้น เบาะด้านในสีดำสวยๆกริบๆพร้อมกับเกียร์ออโต้ เบาะหลังสภาพกริบเหมือนไม่เคยถูกใช้งาน เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า Triton cab ตัวนี้นะฮะตัวท็อป cab Plus นะฮะไททันตัวนี้เป็นเครื่อง 2.5 นะครับ ราคาเพียง 439,000 บาทเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงโปรโมชั่นนะฮะติดขัดเรื่องอะไรทางร้านเราก็พร้อมให้คำปรึกษานะครับ ใครสนใจอยู่ก็ติดต่อมาได้เลยครับ รถสวยรถดีครับ ออกไวมากนะครับ ฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนเพียง 8,000 นิดๆเท่านั้น ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับ สวัสดีครับ
รถสวย รถงาม คุณภาพ มีที่นี่ที่เดียว ยีนออโต้คาร์ สวยเข้มดุดัน ไม่เกรงใจใคร